เรื่องของโรงพยาบาลชายแดนก่อนหน้านี้เราเองก็เกาะติดเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่มีบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ชายแดนออกมาสะท้อนปัญหาว่าคนไข้ที่เป็นคนต่างด้าวล้นโรงพยาบาล
ครับ
มีคนมาคลอดลูกต่างด้าวมาคลอดลูกแล้วก็ใช้สิทธิ
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งทีนี้พอมีนโยบายของทรัมป์นะคะที่ประกาศ
ครับ
Set Zero ยุติการช่วยเหลือ เก้าสิบ วัน ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องของค่ายผู้ลี้ภัยอีก
อืม
ทำให้ตอนนี้ที่คาดการณ์กันว่าจะกระทบต่อโรงพยาบาลชายแดนไทยไหม
ครับ
มีคุณหมอออกมาสะท้อนปัญหาแล้วว่าเริ่มมีผลกระทบเกิดขึ้นนะคะคือคุณหมอเบียร์เป็นอายุรแพทย์ของโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ ออกมาล่าสุดเนี่ยคือยื่นหนังสือลาออกไปแล้วหลังจากที่ถูกเรียกตัวนะคะไปช่วยในค่ายผู้อพยพ
โอ้ ครับ อืม
คุณหมอบอกว่าปัญหาเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ภาระของโรงพยาบาลชุมชน
ครับ
เพราะหนักอึ้งกันอยู่แล้ว มองว่ารัฐบาลควรลงมาแก้ปัญหาอย่างจริงจังค่ะ ไปดูโพสต์ของคุณหมอเบียร์ก่อนนะคะ แพทย์หญิงณัฐการชื่นชมหรือหมอเบียร์อายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลแม่สอดโพสต์ข้อความระบายปัญหาเรื่องการรับเคสผู้ป่วยในศูนย์อพยพ เนื่องจากโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยไม่สามารถดูแลได้ทำให้ต้องส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด ซึ่งมองว่าไม่สอดคล้องกับภาระทางการแพทย์ที่มีอยู่ คุณหมอบอกว่าการจัดการศูนย์อพยพถือว่าเป็นเรื่องระดับประเทศ ไม่ใช่ปัญหาของสาธารณสุขท้องถิ่นคนไทยชายแดนก็คือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยคุณหมอบอกว่าเสียประโยชน์มาเยอะแล้ว ทั้งได้รับบริการช้าเสียเวลารอนาน ยังต้องแบ่งหมอไปให้คนอื่นอีก
อืม
ซึ่งตรงนี้มองว่าส่วนกลางต้องเข้ามาจัดการ หมอเบียร์เนี่ยถึงขนาดบอกว่าถ้าผู้บริหารยังไม่เปลี่ยนแนวคิดก็จะลาออกจากราชการที่ตัวเองอุทิศตนมา ยี่สิบ ปีอันนี้คือเมื่อวานนะคะ
อืม ครับ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปคุยกับหมอเบียร์เธออธิบายว่าโรงพยาบาลชายแดนเนี่ยต้องดูแลทั้งผู้ป่วยคนไทยและคนต่างชาติอยู่แล้ว เวลาจัดสรรบุคลากรทางการแพทย์หรือว่างบประมาณจะคำนวณตามประชากรรายหัวของคนไทยไม่ได้คิดตามหลักความเป็นจริงอันนี้คือปัญหาเบื้องต้นนะ
อืม ครับ
ที่มีชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มเข้ามาทำให้บุคลากรการแพทย์ไม่เพียงพอรองรับคนไข้ที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพก็ไม่สามารถรักษาได้ดีได้
อืม
อย่างโรงพยาบาลแม่สอดจะมีหมอเฉพาะทางทั้งหมด แปดสิบ คน รับหน้าที่ดูแลคนไข้ หนึ่งต่อ ห้าพันคน
อื้อฮือ
หมอเฉพาะทางหนึ่งคนนะคะ
อื้อฮือ
ถือว่าเป็นอัตราที่เยอะเกินกว่าที่องค์การอนามัยโลก
ครับ
หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดไว้คือ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน คน
ครับ
ห้า เท่า
อืม
อย่างคนที่มารักษาในโรงพยาบาลแม่สอด แบ่งเป็นผู้ป่วยนอกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คนต่อวัน ผู้ป่วยใน สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนทำให้คุณหมอแทบจะไม่มีวันหยุดพักผ่อน อย่างหมออายุรกรรมที่คุณหมอเบียร์ทำงานอยู่มี สิบ คน ตรวจคนไข้กันประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน อ่า ห้าหมื่น ครั้งต่อปีนะคะ
อืม
จึงมองว่าภาระทางการแพทย์ของโรงพยาบาลชายแดนเนี่ยก็หนักอยู่แล้ว ถ้าตอนนี้ยังมีผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นศูนย์อพยพเข้ามาอีก
อืม
ก็คงจะไม่ไหว เอาไปฟังเสียงคุณหมอเล่าค่ะ
ราชการหรือรัฐบาลเนี่ยเขาจะจ่ายงบประมาณมาเนี่ยคำนวณตามหัวคนไทย เขาไม่ได้ไปคำนึงถึงว่าอ๋อ อ๋อพื้นที่นี้มีต่างชาติเพิ่มมาอีกสองแสนเนาะงั้นก็ต้องให้ไปอีกโรงพยาบาลนึง หรือมันก็ต้องเพิ่มบุคลากรให้อีกห้าสิบตำแหน่งเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคะ
อืม
เออมันก็ยังเดิมเดิมแล้วก็เหมือน ก็คือใช้บุคลากรกลุ่มเดิมในการดูแล คนไข้ที่มากขึ้น
อืม
เพราะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ประสิทธิภาพมันจะดี อย่างหมออายุรกรรมอย่างหมออายุรกรรมเนี่ยมีสิบคน แต่ก็ต้องตรวจคนไข้ถึง เอ่อประมาณแสนห้าหมื่น visit อะค่ะ visit คือครั้งไม่ใช่คนเนาะ
ค่ะ
ต่อปีอะค่ะก็เฉลี่ยแล้วคนก็หมื่นหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นครั้งค่ะต่อคนต่อปีก็คือ
อืม
เราไม่มีวันหยุดเลยค่ะเราก็จะมา round ward ทุกวัน พอวันจันทร์ถึงศุกร์เราก็ไปออกผู้ป่วยนอก ทุกวันทุกคน
ค่ะ
ซึ่งแทบจะไม่มีโรงพยาบาลไหนที่ทำแบบนี้แล้วอะค่ะ
อืม
และตอนนี้ก็คือสมมติว่าจะให้ไปดูแลศูนย์อพยพอีก คนหนึ่งประมาณเกือบแสนใช่ไหมคะสามสามศูนย์เนี่ยรวมแล้วอะค่ะ
ทีนี้เรื่องของโครงสร้างศูนย์อพยพนะคะ คุณหมอบอกว่าปกติก็จะมีหลายองค์กรปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทำหน้าที่แต่ล่าสุดก็มีบางองค์กรที่ถูกตัดงบจากสหรัฐอย่างที่เราเล่าไปหมอเบียร์บอกว่ามีการยุติการดำเนินการทุกอย่างทันที
อืม ครับ
ปิดโรงพยาบาล ไม่ส่งต่อข้อมูลให้หน่วยงานรัฐว่าในศูนย์มีโครงสร้างอย่างไร มีการจัดการอย่างไรบ้างทำให้สาธารณสุขต้องมาบริหารจัดการดูแลผู้ป่วย ในส่วนของการอพยพใหม่ ซึ่งคุณหมอมองว่าไม่เหมาะสม
อืม
เพราะส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่รู้โครงสร้างที่ซับซ้อนในศูนย์อพยพ จึงแนะนำว่าที่ควรจะแก้ปัญหาการอย่างฉุกเฉินไปก่อน คือทางรัฐควรจัดหางบประมาณไปจ้างเจ้าหน้าที่เดิมขององค์กรเขาที่รู้โครงสร้างเนี่ยมาดูแลก่อน
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนี้ ส่วนกลางก็ควรจะเข้ามาดูแลไม่ใช่ผลักภาระให้กับท้องถิ่น